ครับ วันนี้อยู่กับช่องฮาเล่กับฮัมเมอร์นะครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับอันนี้ คนนี้ชื่ออะไรครับ
ฮาเล่ครับ
ฮาเล่ครับ แล้วคนนี้ชื่ออะไรครับ
ฮัมเมอร์ครับ
โอเค วันนี้มาทำอะไรอะครับ
มากินข้าวที่ทะเลกันครับ
อ๋อ กินข้าวที่ทะเลใช่ไหมอ๋อ มันมีหาดทรายใช่ไหมมีทรายใช่ไหมอ๋อ เด็กๆกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเล่นทรายอยู่ครับ เร่
เร่ นั่นน่ะ ขุดไปเจออะไรน่ะ ดินเหรอ แล้วคนนี้อะครับ คนนี้ทำอะไรอะครับ คนนี้
ขุดของเล่นของกา ขุดของเล่นขุดขูดครับ
อ่ะจบแล้วทำยังไงครับ อย่าลืมอะไรครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องฮัมเมอร์กับฮาเล่ด้วยครับค่ะก็ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
นานเกินแล้วเนี่ยค่ะ จะไม่มี